โอเคครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ zenoniations ครับกับ
เยี่ยม แอดสามไปเลยพี่น้อง
World Tanks เกมเดียวที่จะเล่น วันนี้ครับมาเจอกับ FV สามศูนย์สี่ ฮะ
ถ้าบางอย่างเอานะรอรอ
เอ่ออัตจรที่เรื่องชื่อหรือนามเป็นเรื่องของความรำคาญมากที่สุด ก็ อาจจะลองเล่นสัก สองสามตาเพราะว่าลองเล่นไปแล้วสักสี่ห้าตาเมื่อกี้ชนะรวดยังไม่ได้แพ้เลย
มึงอย่าออก ไป
โอเคครับกับรถไอติม
โอ้ พ่อ
เอาเอามาเอา
นี่นะ ก็คุณสมบัติครับหลักๆก็คือความเร็วเนี่ยสุดยอด
โอ้โห
เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ อัตราเครื่องยนต์
ไอ้ที่นี้มันมาช่วยเพื่อนแคป
เท่าไหร่เนี่ย โอ้ยี่สิบสอง สี่สิบ เออเท่าไหร่วะ ยี่สิบสอง สี่สิบสี่ ยี่สิบ กว่าแรงม้าครับ แต่ข้อเสียก็คือเลี้ยวช้าตามภาษาอัตจร แล้วก็ระยะยิงสั้นมาก คือสั้นกว่า เออสั้นกว่า ยานเกราะพิฆาตรถถัง
เละ
ทุกคันเลย คือระยะสั้นที่สุดละ
โอ้
สั้นสั้นเหมือน สั้นเหมือนปืนกลเอ่อ tier สอง tier สามถ้าใครเคยเล่นจะรู้สึกนะฮะ คือปืนกลพวก tier สอง tier สามเนี่ย มันจะยิงไม่ถึงระยะ สี่ร้อย เมตร คือถ้าไกลกว่านั้นมันก็กระสุนมันจะไม่โดนอะไรเลยนะฉะนั้นตามเนี่ยฮะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเออ ตัว
ระยะ สี่ร้อย เมตรมันจะเล็งอะไรไม่ได้เลยเหมือนกัน
มันวิ่งช้าไอ้เหี้ยแม่งวิ่งช้า
แต่ข้อดีก็คือปืนโด่งมา คือไม่ว่าคุณจะหลบหลังเขา หลบถ้าหลบไม่ดีคุณโดนหยอดได้ โดนแบบ คือความรำคาญบังเกิดครับ นี่ ตอนนี้ก็ skill เออช่วงนี้มันมีเพิ่มค่าประสบการณ์ด้วยจังหวะจนถึงวันจันทร์
เดี๋ยวเงินเยอะก่อนจะซื้อข้าวใหม่หน่อยครับ
เออรีบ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 โอเค
ช้าเลย
เดี๋ยวจะไป sample สักสามสิบตา โอเคฮะ
เจาะแล้วเว้ย
นับถอยหลังแป๊บ แผนที่กว้างกว้าง
มาจะเจาะแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวมัน
ไม่รู้จะไปลงที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาจุดก่อน คือเราต้องรอรถทางหนักเพราะว่าก็
เล่นใครอะ เล่นคนเดียวเหรอ
เออ
เอ้ยเขาที่จะมีแขกรับเชิญไหม
เร็ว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 
โอเค เดี๋ยวเรียกไป
มาเดี๋ยวแทงให้
เอาเอาซูมาเล่นด้วยสิ โอ้โหเจอแฟนเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเรียกซูมา เดี๋ยวรอบหน้าเชิญแขก
ลางต่อแล้ว
นะจ๊ะ โอเค ปฏิบัติการสามศูนย์สี่ ตัวรังควานครับ เหมือนแมงวันแมงวี
ตัวแสบเลยเฮียมึงขึ้นไปอยู่กับรถหนักเยอะๆ
มา
work สุด
มันจะ work เหรอโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมตามหลังมาสองตัวเนี่ย
เราไปหาที่อยู่นี่ดีกว่า เดี๋ยวเข้าไปเล่นกับบุ๋ยนะ เดี๋ยวคิดอยู่ว่าจะไปหาแถวแถวไหนอยู่ดีก็ระยะปืนเราสั้นสั้น จุดหลักที่น่ายิงคือแถว บี สาม บี สี่ ฮะรถหนักจะซุ่มเยอะนี่เขาตาตูนไหนตาตูนไหนแน่นี่ ไฟฟลาย
พุ่งไม่ทันไรอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ลอยตัวน้ำแข็งไว้ด้วยเลย กะว่าจะได้นิ่ง
เอาเพื่อนบังครับ
รอแป๊บเดี๋ยวล่าง
เกิดเป็นจอนต้องเอาเพื่อนบังถ้าใครโดนยิงก่อนแล้วก็รีบถอยมาเร็วแล้วก็ช่วยเขา ไม่รู้จะช่วยเขาได้แค่ไหน โอเคเอาภูมิภูมิไม้ตรงนี้แล้วกัน น่าจะไม่ไม่มีใครเห็นนะ
ว่าจะออกทาฟ้าก่อน
ถึงไหมเอออะอะโอ้ไม่ถึงไม่ถึง จะสวยไหมเนี่ยเดี๋ยว ได้ได้ระยะแล้ว
ผมมีเสียงฟ้าผ่าด้วยสัตว์ แม่งมาแบบ
โอ้เจอเออาร์
งานใหญ่มาก
แตกให้แตกให้แตก
แอลครับ จะเพิ่งปาใช่
โอ้เยอะนะเวแล้วเมื่อกี้นี้
อ่ะไปแล้วครับลูกแรก
ป้อมเลยป้อมเลยไม่ไหวว่ะหนีก่อน
คือไกลมากๆกระสุนมันจะไปช้าอย่างนี้แหละ
จะมีสัมผัสด้วยเหรอ
ไม่มี
ตุ้ม
สมาธิหกยังไม่มียังแปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
แต่ก็เนี่ยอุ้ยลง
เดี๋ยว ไม่รู้จะลงถึงหรือเปล่านะโดนโดนโดนเอาหูสี่ร้อยเต็มเต็ม
อือ โดน
สี่ร้อย damage สี่ร้อยสิบเข้าสี่ร้อยเจ็ดสิบแย่ โกงอ่ะ เนี่ยครับตัวลงควาน
เนิบเนิบไอสัตว์เนิบ
nerf nerf ด่วน nerf ด่วน ลงลง
ตาย
โอ้โหไม่โดนอ่ะ
ไม่โดนมันถอยมึงต้องต้อง
โอ้กระสุนมันไปช้าแล้วก็ระยะโลไกลสุดมือแล้ว
ต้องดักหลังไว้บุ๋ยมันจะถอยยาว
ไม่รู้จะถอยไปถึงแค่ไหน เอ แอล เฮ้ยพอแล้ว
เออตรงนี้แหละ ตาย เละ
ซุ่มอ๋อ
เละเละ
ร้อยสามสิบสามเหลือไปทำมะเขือเผาอะไรวะเนี่ย โอเคเอาเฉยๆเอาใกล้ๆดีกว่ามันจะได้ถอยไปเร็ว
เผื่อไว้ร่อนไงสัตว์
เอ้าเหี้ย
ๆถอยแล้ว
ตกใจ
อ่าโดนโอเค
รถหนักเหรอ
สกายแคนเซอร์ คือตัวป่วนประจำ เขาเรียกว่าอะไรวะ หัดพระเจ้า
ขอแล้วกัน
เฮ้ยจะมุดลงไปดิโผล่มา โอ้ติดไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โคเมนเทอร์ รถเบาครับรถเบาที่สี่ไม่มีแล้วน่ากลัวหรอกแต่เราเป็นจอเราต้องกลัว อ้าว เอ็ม สี่ ครับเข้าไปเมื่อกี้ โอเคหันมาคุยกับชิวๆต่อ เสียงไม่สะใจเลยว่าเขาเพิ่มเสียงนิดนึงแต่บางทีก็ไม่ชอบเวลาโดนยิงตาย ชนะเทิร์นตอนนี้
โอ้ยตาหามัน
เอ แอล ยังเหลือดวงอ่ะโอ้ยังไม่ตาย เดี๋ยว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 
อยู่เล่นทำอะไรอ่ะ
เล็งแป๊บ
พวกเป่งเลย
โอ้โหตายยากจริง ลากอย โดนโอเคเรียบร้อยครับเทียร์หก ซีดอะ เราจะการเคมีหนึ่งต่อ ขอให้มันจนมุม ไปครับการเวลาให้ถูกฮะเวลาเล่นอัศจรโดยเฉพาะสามศูนย์สี่หรือไม่ก็บูช็อปคือ ถึงมันจะไปช้าแต่มันโด่งมาก แล้วเพราะที่มันโด่งเลยล่ะครับ กระสุนมันเลยไปช้าจริงๆแปะ โดนตีตะขาบ โดนอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่แถวเนี้ยเล็งไว้ก่อนมันคงไม่ไปไหนหรอก แล้วโออีเมื่อไรจะออกไปแล้วครับไอ้ไอ้ที่อยู่กับตัวชิวๆอ่ะ โอ้โหเคโดนครับโดนโดนโดน blind shot นี่ตายเรียบร้อย ชิว เฮ้ยพี่โออีทำไร ช่วยข้าด้วย ไม่โผล่ไม่คิดจะโผล่ไปเลยเหรอ
อ้อ
โอ เคโอเคอย่างนี้เล็งได้เล็งได้นะ คือคำนวณความเสี่ยงฮะไม่รู้มันจะ
โอ้
แจ็คแจ็คแจ็คแฟนเซอร์
ไอ
โอ้โห ทำไมเสียงปืน เค พี ทู กับไอ้ ซูหนึ่งสองผมโอ้ได้พอดีครับโอเค ขอบคุณ
ไล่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 
แป๊บแซ่บเออ โอ้โหตายก่อนได้กินแน่เลยเนี่ย อ่ะไป เดี๋ยวนะเชียวชิวเชียวชิว คือมันยังไม่ไปไหนแล้วครับพี่โออีของเราก็มี ยังไม่ได้ไปไหนเลย
อีเหี้ยเอ้ย
โอเคแมว บุกได้เลยมั้ง เออ จะโอเค <laughs> เจอตัวแล้วไปโดนเจอโอเค ตัวสู่ร้อยวาอัดครับโลกนี้ เต็มตูด
ตายแล้วมึงอะ
บินบินบินโอเค
เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวที่หนึ่งเฮฟวี่อยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ตะจรไฟไฟคือสองสามตัวนะมันไม่รู้มันออกกันน่าจะสุดแผนที่แล้วแหละ
โวยเถอะ
เดี๋ยวไปล่ากันเถอะตามเฮฟวี่คงไม่ทัน อืมนั่นไง ก็ ขนาดโดน nerf แล้วยังโดนหาว่าโกงอยู่ดีเพราะว่า <laughs> ถึงจะเลี้ยวช้าแต่มุมปืนอ่ะไม่มีใครชอบอะฮะอ๋ออ๋อคาเป้าโทษที เออ ใครทำอะไรกะปิแถวนี้วะกะปิ กินกะปิมาจากไหนวะ
แคปซีแคปไอสัตว์แคป
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเค อ๋อ
มึงจะรอให้มันมายิงหัวมึงก่อนไงวะ
คือการแย่งคิวนี่เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะ
ซูสั่งเทแปดแคปเลยเจ๋งอะ <laughs> พี่โอสั่งเทแปดเทแปดแม่งยังงงงอยู่เลยเฮียอะไรของมึง
โอเคเหลือแต่จอนสองคัน ดูแล้วจะโอ้
มีค่าส้นตีนอะไรโหลดเจ็ดวิมึงจะบ้าไปแล้ว ทียี่แปดเหรอ
เล็งไว้เถอะครับยิงไม่โดนอีกเรื่อง โจ โอ้เฮเซอร์ยิงทะลุเลยอะเมื่อกี้
เหลือกี่คันเนี่ยสามคันเนี่ย
สามคันโอเค
โกงไอสัตว์บัฟ
วู้
เนิร์ฟ
เนิร์ฟอะไร
เนิร์ฟเกาะเนิร์ฟเกาะ
เนิร์ฟ
เห็นบอกคุยเหอะกูมีเกาะสองร้อยสองร้อยเก้าสิบเอง
เกาะมีแค่นี้แล้วโอเค
วิ่งชนแล้วตายมันต้องใช้เวลายิง
อ่ะได้แล้วเนี่ยชุดเครื่องมือเล็กห้าอันแล้วก็ผสมพยาบาลห้าอันโอเคครับจะได้ไม่ต้องซื้อซื้อทีสามพันโห แล้วมันมันเล่นได้เท่าไหร่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ก็ฮะโอ้โหอันดับสองประสบการณ์โอเคภูมิใจแล้ว
โอ้มึงหันช้ามาก
เออช่วงนี้ชนะรัวๆครับเล่นไอ้ เอฟ วี สามสี่ เดี๋ยวแนะนำ เดี๋ยวเจอเกมหน่อยเดี๋ยวเชิญแขกมาแป๊บนึงแขกหลับหรือยังไม่รู้
ทีมแม่งกระจัดกระจาย
โอเคครับแผนที่
สัตว์ตายไหม
เมืองร้างหน้าหนาว เป็นแผนที่ที่อยู่ยากเหมือนกันสำหรับอัตจรเพราะว่าส่วนใหญ่มันวิ่งเข้าเมืองไปหมดเลย
ตาไหนละกันไม่เหลือ
แล้วถ้าอัตจรเนี่ย
เลิกเลิก
ถ้าไม่ใช่สามศูนย์สี่กับ
ใส่รองเท้า
เลิกเกมนั้นน่าจะไม่เหลืออะไร
บิชอปนะไม่มีที่ไปจริงๆนอกจากไปเล็ง
โอ้ยมันพาราของกู เหม็น
นอกจากไปแถว
มึงได้กลิ่นปะเนี่ย
ลายเจ็ดลายศูนย์
มึงได้กลิ่นปะ
แต่มันแหละเป็นหนึ่งอันตีแรงเหลืออะไร
ไอ้เหี้ย ถอดรองเท้ามันก็เหม็นดีนี้เลยเนี่ย
โอเค ไปเถอะ <laughs> เรื่องกินก็มาที่หลัง ไม่รู้กินใคร จะไปโทษใครวะ
กลิ่นเหี้ยนะกูทำไมกูจะจำไม่ได้
ยูโนวากะปิที่ไหนได้
ไอ้ของไม่กินส้นตีนหรือเปล่าวะ
พยายามเลือก จุดที่หมอๆแล้วกันเพราะว่าแถวนี้
ห้องแอร์กูก็ว่าก็ว่าห้องแอร์แล้วแดดอะไรแบบนี้ลมเข้าไปอีก
จุดหมอไม่ค่อยมี
เว้ยเป็นเหี้ยกันจังเลยที่ผ่าน
รอรถหนักมา
มึงระวังรถเบาเล่นกลางนะเว้ยความเร็วแม่งมาโคตรเยอะ กูว่าแล้วมาจริงด้วย
ช่างความเร็วมัน คือไอ้ไอ้ฝั่งขวามือเราน่าจะได้แล้ว เพราะว่าเออมีทั้งรถเบาทั้งแฟร์ฟลาย แต่ว่าแย่หน่อยคือ tier เจ็ดไอ้ tier แปดไม่มีสูงกว่าไม่มี แล้วโอนี่ยังไม่ตื่นเลยเนี่ยดูดูแผนที่ดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ยังไม่ตื่นเลยออกมาแล้วมาแล้ว โอเค ดักรอแถวนี้แล้วกันเว้ยอย่าไปบูนะ เห็นบูบ่อยเหลือเกิน
กูเหี้ยอะไรตามตูดตูอยู่ ตอนนี้กูอยากได้ผ้าเหี้ยอะไรมาปิดจมูกมากเลย
ใจเย็นๆ
เหม็นเว้ย
จมูกจะพังเลยแล้วเนี่ยพูดไป โอเคเราสู้เลยมาตรงนี้ยิงไม่ได้ ถึงถึงจะยิงได้มันก็เกิน
หาสาเหตุของไอ้นี่ได้ละเซน
อ๋อฮะ เจอเหรอ
เอา
ใครวะ
ซูแม่งก็ถอยยาวเลยฮะ
โอ้เล็งได้ละ เค วี แปดห้ารอแป๊บนึงโหสุดพอดีอะระยะสุดพอดีสี่ร้อยเมตร นี่สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดเกือบห้าร้อย ลองยิงดูดิ โดนก็ดีไม่โดนก็ช่าง ไม่โดนครับ <laughs> ไปโดนกำแพงอีบ้า อ๋อเนี่ยมันยังอยู่ที่เดิมเนี่ยแต่
โอ้นิวมันไม่เปิดแล้วใครจะเปิดวะเนี่ย
ประตูรอประตูเปิดอย่างเดียวถ้าโอนี้ไม่เปิด
ตามไหนก็บอกนะ
คุยเหอะแล้วมึงจะมาแคมป์หาคุยอะไรเนี่ย
เหี้ยกำลังร้อน
โอ้โห
มายืนนิ่งๆให้จอลงเล่นอีกแหละ แม่ง
โออีบุกไปแล้วโอ้โหไม่กล้าไปเพราะกลัวโลเวอร์
ภาคต่อ
อ้ายังไม่ถึงสวยพอดีเอ้าได้โลเวอร์แล้วแป๊บแป๊บ
เอ๊ะเอ๊ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาแม่งเอาแม่ง
หาโลเวอร์แล้วกัน ต่อยจนกว่าจะร้องอ่ะ
ผมดำแล้วนะ
โอเคเข้าเลยสามร้อยห้าสิบแปดเต็มเต็มเต็มสี่ข้าง พยายามเล็งตรงเครื่องยนต์ไหมครับจะได้เข้าเยอะๆเพราะหัวระเบิดจะเข้าไม่เข้าขึ้นอยู่กับว่าเราเจาะโดนจุดไหนถ้าบางบางจนเราเจาะเขาได้ damage จะเยอะ
อะไรวะเนี่ยมึงมาวิ่งตายกันเหรอ
เออ
มัวแต่พลาดอยู่นั่นแหละเซนช่วยกูด้วย
ไหนล่ะโอ้โหนี่ไปช่วยได้เหรอวะจอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สัตว์ตายโหงซะมึงไอ้เหี้ย
เฉีย แป๊บแป๊บพังอยู่แล้ว
<coughs> ไม่รู้โดนเปล่ายิงแม่งไว้ก่อน
แล้วใครจะส่องให้ว่าทีสามเจ็ดอยู่แถวนั้นอยู่เลย
ไม่ต้องส่องแล้วก็มาหามึง เนี่ยเต็มเลย ความเร็วสองคันยังเก็บไม่ได้เลย
ขอบใจ บุ้ม ตกใจ
ไอ้รถเฮียนี่กูว่าแม่ง แหลกบอทชิบหาย
ใครวะรถไหน
โอนิวเฮียเลยเนี่ยโอ้โหเนี่ย
โอ้นิวมันหลายใจ
ไม่มา
คือมันเลือกของตัวเองยังไม่ได้เลยเลือกเป้าตัวเองยังไม่ได้เลยโอ้ขอบใจ
ตายซะ มึงก็จัดการกันเอาเองแล้วกัน
เออข้างล่างเหลือ ไอ เอส ยู กับไอ โอ้โห
ไปที่
ใครก็ได้เอารถเฮียนี่ออกทีดิ
โอ้กลับแล้ว
ข้างไหนวะ
บังกูชิบหายเลยว่ะ
ลุยแล้ว
<laughs> ขอขอรถดำ
มานี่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 
โอเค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 
โอ้นิวตื่น
ใช่
จงโอเคแปดสิบสองเนี่ยฮะโดนจุดหนักแต่มันจะไปเข้าอะไรนะ
ช่วยกูด้วย
เฮ้ยต้องวิ่งใช่ไหมเนี่ยต้องวิ่ง <laughs> เดี๋ยว หนีก่อนเดี๋ยวตั้งหลักก่อนโอ้โห ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
จะไปก็ไม่ไปกันเนิบอยู่ติดอยู่ตรงนั้นไหนหา
มีคอมเวลโอ้โหคอมเวลเพียบเลยวะ เดี๋ยวคอมเวลมาหานะ
โอ้ยกูเหม็นว่ะเดี๋ยวกูเปลี่ยนที่ก่อน
คอมเวลเออ หาที่เปลี่ยนกัน
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ฟักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซมช่วยกูด้วย
ช่วยได้เหรอ ไม่จอน ชี้ชาเล็งนี่ยังไม่ได้เลยเนี่ยติดพาน
ตายแล้วกูโหลดช่วยกูด้วย เป็นประโยชน์มากเลย
ก็โอ้ยทีห้าสี่มอดหนึ่ง จอได้ไหมเนี่ย คอมเวลยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะเนี่ย
เอาชิบหายแล้วยิงไม่โดน
โอ้ไม่ไม่รู้มันจะถอยมาให้หรือเปล่า
ไทยหรือเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยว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  โอ้ยเฮ้ย
ป่วยเงินตั้งสี่ห้าพันกา
ยิงมาก่อน ไม่โดนนะ
อ้าว
โอ้ ดับเบิลยู แซด ดับเบิลยู แซด อ่ะไปแล้ว
ตีเลย
เวนเออ
แม่ง
ก็ มันแม่งเลย
แป๊บนะแป๊บนะ
รถเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้รถโอ้โหสตรีเลยทำไมมันมา
โอ้โหแม่งก็ส้นตีนเลย
มึงมึงบ้าเปล่าวะฮะ
โอ้ยหลบดีกว่าโอ้จ้ะ โดนอยู่อ่ะอย่างนั้นก็โดนโดนหลังไม่เป็นไร ไงไม่รอดอยู่แล้ว จบเหว
ดู damage กูครอบห้องหรือเปล่าคอยดูนะ
หา
มีไอ้พวกอากาศ
เวนเวนตายครั้งแรกเลยเนี่ย
มันกลางแต่โอ้โห
อืมพอพอไปแปะรอบนี้
อ่าแป๊บนะ
พอแปะว่ามันไม่มีใครให้ยิงได้แล้วแล้วก็ฉุกละหุ
เอาไว้เอาไว้
นี่กำลังจะ
กสุดๆไป
เอาโทรศัพท์
โอเคมาอีกรอบหนึ่งปู
กูจะอ้วกแตก
วันนี้เจอ tier เจ็ดบ้างอย่าเพิ่งบ่น
จะรู้เรื่องอะไร
ยังไงก็ไม่ได้อยู่ tier หกอยู่แล้วไอ้ top tier หก จะไปยิงไหนดีวะโอ้ไปถึง
เหี้ยมันแย่
อาจารย์มาแม่
เมืองแล้วกัน
กลางแม่งเลย
งเจอกดมึงเก็บโอไอก่อนเลย
เนี่ยหวังว่าพวกนายคงไม่ใช่โนแบบนายอ๋อ
โอ้ย
เจอบาทเลยกลัวกา มังกี้เจอมังกี้มังกี้ก็หวานดิ ทักทายมังกี้อะไรวะโอ้ทักทายอะไรแล้ว
กรูด กูไม่ใช่นกเขาชื่อกรูดมันบอก
บอกว่าอะไร
ฉันคือกสิกอะไรของมึงวะกูญี่ปุ่นอีกแล้วอ่ะ ไปแล้ว อ่า
เดี๋ยวกี้มึงเล่นกลางนะ
อ้าวเวนอยู่คนละทางกับบุยอีกโอ้
รอรอรอได้ยินไหมได้ยินไหม
ไม่รู้แพ้หลายเกมมาก เอส ห้าหนึ่งธรรมดา ชนะก็แปลกอ่ะ เราก็เพิ่งแพ้มารอบเดียวเนี่ย นี้โชคดีเหมือนกันถือว่า ปั่นเขาเรียกว่าอะไรอะ ปั่นสถิติไปแต่ไม่สนใจหรอกสนใจเครียด แพ้ยังเครียดเพราะว่าไม่ค่อยจะทำอะไรเขาเลย
เออเออกูนึกว่า นึกว่ามันมีดีวอยกูงงเลย
คือ ความรู้สึกของการแพ้ไอ้คนโดนยิงตายก็คือแบบ แล้วประสบการณ์กูจะได้เยอะขนาดไหนกูได้นิดเดียวอะไรเงี้ยแล้วเมื่อไหร่กูจะปั้นถึงวะ ก็กูอยากยิงเยอะๆอะไรเงี้ย พอเคยเคยครั้งหนึ่งเล่น Hellcat วิ่งไปตายคนแรกเลยไม่ได้ยิงอะไรเลย
มาเลยดีกว่าเมื่อกี้มึงเตะมาดีกว่า
เครียดอะ
บอกเลยว่านั่งตรงนี้หายใจไม่เต็มปอด
ดู
ได้ยินกูปะเนี่ย
ยิงอยู่
กลัวหรอก
สนใจกูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูได้กูได้ของ
อยู่คนละภาคกันเนี่ย
เหลืออีกร้อยเดียวเว้ย
มันจะมาหมวดทำไมวะ
ตอนนี้ skill ยังไม่ใช้ skill
ยิงได้ฝั่งเนี้ย
น่ากลัวน่ากลัว
บาทสองบาทก็เอา ไปแล้ว
โอ้ตาย
แล้วก็โอ้ได้ร้อยหกสี่โอเค
เออ ได้สิบสี่
โอ้ตายเลยเว้ยทีสามเจ็ดได้สเกลไปตัวนึงละ
ไอ้บนหรือล่างจะคิวบอกนะ
โหลดเป็นชาติ
เหลือเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยควายจะตายไม่ดูหน้ามันไหนเหี้ยควายเนี่ย
สิบ สองวิเดี๋ยว ไม่มีที่ยิงแล้วรอแป๊บ ต้องรอก่อนว้าวกริว เอ่อ โอ อี เอ็กซ์ พี นี่ก็ไม่ใช่พัฒนาเลยนะเนี่ยโดนจอนนิดเดียวก็โดนแล้วตายแล้ว โอเคไอ้ตัวนี้แล้วกัน ตึ้งร้อยห้าสิบห้าโอ้ยยังเข้าอยู่อ่ะ อุ้ย
ไอ้เหี้ยมัน
โอ
เละ
กี้ยืนโบกกูไปทำไมดีวะเนี่ยทำไมดีวะเนี่ยไม่น่ากลัว
้ย อืม
เอ้ยอย่าไปไปไปโอ๊ย
ให้กูได้ยิงก็ไม่ได้นะไอสัตว์
โอ้ยฝั่งนั้นเยอะว่ะไปตกเบ็ดด้วยเด้
มาสิมึงจะเอาสักกี่ตัว
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งอ่ะเทียเจ็ดทั้งนั้นเลย
กูบอกให้มาอยู่ฝั่งนี้มึงก็เสือกไปเล็งฝั่งในเมืองเล็งยากจะไปหา
เอากูมาช่วยรถหนังเนาะเล็งได้อยู่
มึงช่วยมันทำไม ช่วยที่ห้าช่วยที่ห้าที่สี่แถวนี้ดีกว่าไหม
มังกี้ไปบนนะเว้ยมังกี้ไปบนนะเว้ย บอกไว้ตลอด
ดาเมจสี่เนี่ยทุเรศชิบหายเลยเนี่ย เอาสิ
โอนี่กับโออี ใครจะรอดปะเนี่ย เชียร์โอนี่แป๊บ มันไปไหนเนี่ย โอ้อีกไอสองฝั่งนั้นที่สองยังไม่เจอใครเลยวะ
บัตรเราเนี่ย ว่าแม่ง
เออ
มันมาด้วยกันแน่เลย
เละ
เออไม่ได้งั้น
โง่
โผล่มาอีกสิไอสัตว์โหลดเร็วๆหน่อย
ผมไม่เอา
สิบสองวิกูเนี่ย นานเป็นชาติเลย
นะสิบสองวิรอหน่อยของเขาก็สิบสองวิเหมือนกันนะหัวระเบิดนะฮะ
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขอหกก่อนขอหกก่อนเดี๋ยวเติมให้
เดี๋ยวมาแล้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 วเอ้ยอ้าวหลบไปแล้วมันหลบไปแล้ว ติดบ้าน
ติดบ้านหน่อยภูมิบ้านติดบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวซีไปนู่นแล้วโอ้โห พอมันใจกล้าโอ้
เอ้บัตรบัตรมาโอ้ยใบใบใบ
โอ้โห มันได้หน้าพอดีอ่ะมันทีเดียวเลยอ่ะ
อืม เหี้ย
เดี๋ยวครับแหมถ้าเล็งได้ตรงนี้เล็งนานแล้ว มันอ่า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  เดี๋ยวซีถึงถึงค่าแล้ว M ร้อย M ร้อย M หนึ่งศูนย์ร้อย M หนึ่งไปละ โอ้โหวิ่งไล่โอ้ หัวหลุด
แต่ที่รู้บาซ่าสองศูนย์แล้ว
เล็งได้วะโอ้ย อ่าวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมา
อืม
มันอยู่แถวไหนวะ เอ สิบสองเล็งอยู่เนี่ยอยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว
หายหมดหายหมดเมื่อกี้อยู่นี่หว่า
เอ้า เสียงดวง ไม่โดนอะ <laughs> เอาวะค่อยลองอีกที
ไอ้บนเอาบนเอาบนเอานะบนเอานะบนเอานะ
เอาละโดนโดนโดนติ๊กไล่แล้ว สู้
เออเดี๋ยวเอาไปตาม
พี่ข้าฝั่งนั้นโดนติ๊กไล่แล้ว
เฮียทันไหมเนี่ย
อ่า
กูเหรอโดนไล่
ทันไหมเนี่ย
เออ
ใครมันจะกล้ามาไล่กู
ทันไหมเนี่ย
ไอสองไง
ทันไหมเนี่ย
โอ้โหมันวิ่งเร็วเว้ย
ไม่ได้ระบุชื่อกูไม่รับเว้ย แล้วแต่
ไม่รู้ว่าหนึ่งสองสองอยู่แถวนั้นอะ มันลงไปหมดแล้วไม่มีที่ไหนยิงแล้ว
ตัวตัวตัวออฟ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 
จะโดนไหมเนี่ย
ไอสัตว์ skill skill
เออ โอ้ยศึกเด้งอีก
โดน จุ๊ สุดร้อยเอ็ดเหรอ
เออ
โอ้โหยังเด้งได้อีกเนาะ
ปล่อยปล่อยไปปล่อยไป
เข้าบ้านไอ้หีหมานี่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นัดนี้จะไม่พลาด
วิ่งมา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 วิ่ง
มาแล้วเมื่อกี้มาเมื่อกี้มา
นัดนี้กู
มาวิ่งมา
ทำไมวะ
จะไม่พลาด
ยิงดักเลย
ตามตามตาม
โจ๊โอ้โห โอ้ คนละที่เลยเฮ้ย ยังไม่มีใครเลยวะ เอาเลยแค่สองคัน
ว่าเอาจุดขอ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 
สวยแล้วครับ แปะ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 เออแปะ แปะแปะแปะ
ลาดทั้งนั้น
เฮ้ยปิ้นดูไอ้สัตว์ดูไว้ดูไว้ปิ้น
โอ้ หาได้ไม่ได้ใครสักดอกเลย
นี่เครื่องอะไรหรอกกูเครื่องให้มึงดู
เฮ้ย
บอกแล้วมาอยู่ตรงนี้ เชื่อเอง แต่กูก็รักเขาเหมือนกันว่ะ
ล่างอะไร จัดไปเดี๋ยวรอ
การช่วยเหลือเราต้องสูญเปล่า แต่ไม่ไปเมื่อกี้คือรถถังหนักมันมีอยู่สองสามคันไงก็คิดว่าตรงนั้นจะมา
รักสองคน
อยู่ไหนไม่เทกลางเหรอโอเค
เยอะก็ ช่วยๆไปก่อนสามคันก็อยากวิ่งไปทางนู้นแหละไม่ทัน
ไอ้ล่างล่างอ่ะเดี๋ยวเอานะล่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เนี่ยได้แค่สามตุ่ม เออแต่ก็ยังดีโอเค
ล่างเอานะเดี๋ยวรอตันเลย
เอาละฮะเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยว
มึงร้อนเตะเลย
มันจะยาวไปวันนี้ คือรอบหน้าไม่รู้จะแค่อะไรต่อดีเอาคันไหนดีวะแคนไอ้แคสคันที่เขาไม่ค่อยเล่นกันอ่ะเนาะ
แรกแน่
รอบหน้าเจอกันครับ บ๊ายบาย